やらないか。
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cry of Fear เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณ part แรกนะฮะที่มีผู้ชมถึงลงมาแค่วันเดียวมีผู้ชมถึง 50 คนเลยทีเดียว ขอบคุณมากครับ จาก part ที่ 1 นะฮะ เราก็มาหลงทางในเมืองโคราชนะฮะ แล้วเราก็เดินมาเจออพาร์ตเมนต์นะฮะ แล้วเราก็เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ก็มีคนให้เราช่วยนะฮะ อยู่ชั้น 4 โอเค เราก็จะ เดินทางต่อไป ด้วยความกล้าหาญ เราจะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรต่อไปนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ เราก็ลองดูว่าชั้นไหนน่าจะเข้าได้นะฮะ ดูชั้น ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี งั้นกูไปขวา อันนี้เป็นชั้น 4 นะฮะ ลองเข้า โอ้ เข้าไม่ได้ ขึ้นไปข้างบนมีอะไร เข้าไม่ได้ เฮ้ย เจอเข็มฉีดยา เก็บ เอาไว้ฉีดตูดนะฮะ เวลาเลือดน้อย เข้าไม่ได้ งั้นต้องชั้นนี้ ชั้นนี้เข้าไม่ได้ให้มันรู้ไป เยสแม่เข้าได้ มีข่าวดีนะฮะ คือคลิปนี้ พอแล้ว ต่อ ข่าวดีคือคลิปนี้เรามีไมค์แล้วนะ ดีใจด้วย คลิปที่แล้วก็มีไมค์ฮะ แต่ไมค์มัน ก็เสียงค่อนข้าง จะ low class นะฮะ แต่คลิปนี้เรามีไมค์ดีหน่อยนะฮะ เป็นไมโครโฟน ด้วย <laughs> ดูลิฟต์เข้าไม่ได้ โอ้โห ทางเดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห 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 เยส เฮ้ย นี่มันเด็ก เด็กน้อย จะไฟเหรอ ล้มไป ดูประตูนี้เข้าไม่ได้ฮะ ไปประตูนี้ก็เข้าไม่ได้ นี่ อันนี้เข้าไม่ได้ อันนี้เข้าได้แน่ นั่นไง กูว่าแล้ว มันต้องมีอะไรแน่เลยเชื่อไหม นั่นไง นั่นไง เสียงอะไรทางกระจกแตก คือน้ำลายเล่นไปฮะเนี่ย น่ากลัว บอกตรง อ่านโน้ต อ่านโน้ต นี่มันโน้ตอุดม เดลุคเลิฟลี่เขาดูน่ารัก ฉันต้องการที่จะสัมผัสเขา แต่พ่อแม่ของพวกเขาก็มา That why I have killed them แล้วอะไรอะไรอะไร ฉันฆ่าเขาอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ฮะ ก็แปลไม่ค่อยได้ ก็ช่างมันนะฮะ เข้าไปดูห้องต่อไปกันเลยนะฮะ โอเค โอ้โห อ๋อ มันฆ่าคนแล้วถ่ายรูปเก็บไว้นะฮะ เขียนวันที่ให้ด้วย โอ้ยเอ้ย เย็ดแม่ เสียงอะไร โอ้ย โอ้ย ไฟดับ โอ้ย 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 ไฟดับ ไฟดับ เย็นไว้ เย็นไว้ เสียงใครเดินวะ เฮ้ย นี่มัน วิญญาณโดเรมอนนะเบะ <laughs> เก็บ เสียงใครเดิน เฮ้ย ขนตูดลุกเลยเนี่ย โอ้ย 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 อะไร อะไร อะไรเนี่ย ใครพุ่งเหลามาเนี่ย โอ้โห แหลมเชียว อะไรวะเนี่ย ดูจากศพน่าจะเพิ่งตายนะฮะ หรือเปล่า โอเค งั้นเราไปกันต่อ ล็อก โอเค ใครทัก Facebook มาวะ ช่างมันค่อยดู อันนี้ก็ล็อก โอเคแล้วได้กุญแจมาแล้ว แล้วเมื่อได้มาก็ใช้แม่งเลย เรียบร้อย อันล็อกเข้าครับ ต้องมีอะไรแน่เลย มันต้องมี มันต้องมี เฮ้ย นี่มันรูปลุงคนที่เจอเมื่อกี้นี่ว่ะ โอ้โห ขนลุกเลยครับเนี่ย นั่นไง บอกแล้ว มีเต็มเลยครับ หนัง AV เรียบร้อย ถ่ายเก็บไว้ อันนี้เข้าไม่ได้ โอ้ย อือ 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 จ้วง จ้วง เรียบร้อย ล้มไป อันนี้ ไปไหนต่อ เฮ้ย เฮ้ย เข้าได้ เข้าได้ก็เข้า โอ้ย โอ้ย ผีเตียง ผีใต้เตียง อืม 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 ตบแรงเหลือเกิน เสียงมึงหนักแน่นมาก มึงตบแรงกับวัวขาวเนี่ย มันต้องมีอะไรฮะนั่นไงนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำไอ้จ้วง จ้วงเข้าให้ จ้วงเข้าให้ มึงตายดิ มึงตายได้แล้ว มึงตายได้แล้วตาย ฉีดก่อน โอเคครับ ฉีด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเชี่ยอะไร ใครทำเชี่ยอะไร อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเจอปืน เก็บ เขาถือปืนไว้อะ แต่มันน่าจะเป็นของฉันดีที่สุด โอเคโอ้โห ซื้อกุญแจเอ้ยซื้อปืนแถมกุญแจ ดีกว่าเซเว่นอย่างเนี้ย โอเคมีปืนแล้วไม่กลัว ใช้ ต้องใช้คู่กับปืนฮะ นี่แหละเข้าท่าเข้าท่า เก็บแม็ก เข้าไม่ได้ อันนี้ล็อก เฮ้ยเรามีกุญแจนี่หว่า มี ล็อกแล้วโอ้โหทาง มืดจังวะ ขอแสงสว่างหน่อยดิ ทางแม่งอึดอัดมาก นั่นมันแสงสุดท้าย ล็อกไม่เป็นไรมีกุญแจ มีก็ใช้แม่งเลยเรียบร้อยอันล็อกเข้าครับ โอ้โอ้ หนักแน่นเสียงหนักแน่น ไส้กูปั่นป่วนหมดแล้วเนี่ยมึงแทงอะไรนักหนา โอ้โห มึงแทงสองจึกเลยนะ จึกเดียวกูเจ็บแย่แล้ว ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้มีไปทำไม มึงเอาทิ้งเหอะขวางบันได เข้าไม่ได้ อันนี้อุ้ยเข้าได้ โอ้โหทางเดินกูออกก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวกูมา ลงข้างล่างฮะ เก็บแม็ก อันนี้ก็ออกไม่ได้อีก โอ้ยเฮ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 ้ยเด็กโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหวิ่งไววิ่งไว มึงซอยยิกเลยนะซอยยิกซอยยิกนี่ ไอ้ผีวิ่งไวจังวะ <coughs> โอ้ยอึดอัด มืดก็มืดขนลุกเลยเนี่ย ทำใจ เอาวะเดินก็เดิน เอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงใครร้อง มันต้องมีอะไรเชื่อไหม นั่นไงกูว่าแล้ว เออ เออ เก็บ เฮ้ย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 เสียงอะไรดังโอ้ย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 เข็มฉีดตูดเก็บเซฟก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ย มันจะมาดังอะไรตอนนี้เนี่ย อันนี้ก็เข้าไม่ได้มันก็เปิดจังเลย ไปห้องต่อไป โอ้ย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 เสียง ซอยยิกซอยยิก อือ อือ ได้เวลาใช้ลิฟต์ ในที่สุดลิฟต์ก็มีประโยชน์ มาแล้ว ถึงชั้น4แล้ว เราก็จะมาตามหาคนที่ให้เราช่วยกันนะฮะ โอเคโอ้โหทางเดิน มันจะมืดไปไหนเนี่ย อันนี้โน้ต อะไรอ่ะ กู one very nice to kill easy to cut มันง่ายนิดเดียวที่จะตัดด้วยมีดของฉันเหมือนกับตัดอาหาร ต่อไป ไม่มี มันสั้นจัง ถ้ามันเถอะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยความเข้า เฮีย อินเฮียในนี้นี่เหรอ กูมาช่วยแล้วเย็นไว้ เย็นไว้เพื่อนกูมาแล้ว โอ้ ล็อกอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนออกมา เฮ้ย เจอแล้ว
Oh no.
โอ้โน โอ้โนเลย
Did he do this to himself?
ใครทำกับเขาแบบนี้โอ้ยได้คิวนะครับมีกุญแจอยู่ในอ่าง
The duct.
โอเค แล้วมึงโอ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไร แล้วมึงลงมานอนทำไมอ่ะ สงสัยมันจะร้อนฮะ ลงไปอาบน้ำ เฮ้ย กู save ก่อน กู save ละ อ้าว มันไม่ save อ๋อ save save <coughs> โอเค ไปไหนต่อ ล็อก ล็อก มึงจะบอกนะว่าขังกูไว้นี้ อ้าว เบบี บางทีฉันอาจจะปีนลงไปได้กันได้นะ โอ้โอ้ย เสียงอะไร ใครมา โอ้โห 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 พี่ป๋องช่วยด้วย ทำไงดี เจอผีพี่ โอ้โห ยิง โอ้โห มึงร้องได้ ขนตูดลุกมาก เชี่ย มึงออกมาจากไหนเนี่ย ออกมาจากไหนวะ เชี่ย อ๋อ นี่ไง เสียงร้องแม่งแสบดากมาก บอกตรง อ้าว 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 เดี๋ยว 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 โอเค ปีน ปีนละ เรียบร้อย ลงมาแล้ว เย่ ในที่สุดกูก็ลงมาแล้ว อ้าว ล็อก ล็อก มึงจะบอก โอ้ย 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 เจออีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้ป้าเหี้ย แม่ง โอ้ย โอ้ย มึงหลบกูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ย เสียงร้องมึง โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะ หลบจ้วง กูจำเสียงร้องมึงได้แล้วเนี่ย ไงต่อดี เอายังไงต่อดี ไม่ได้หรอก เราติดอยู่ที่นี่ไม่ได้ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่
มันจะไปจบที่ตรงไหน เมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป
โอเค ไปครับ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน เก็บ เก็บ ไปละ โอเค let's go โหเสียง เล้ามาก โอ้โหไอ้เหี้ยมาเลย มาถึงเจอเลย เจอเลย รู้งานเลย เฮ้ยล็อก ก่อนหน้านี้มันมีด้วยเหรอวะ ช่างมัน มันจะมีเหี้ยอะไรช่างมัน กูไปทางอื่นก็ได้ กูไม่ง้อมึงหรอก ทางออกเยอะแยะ ไปออกทางเข้าก็ได้ นี่กูเข้าไปไหนวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ห้องคุ้นๆว่ะ อ๋อ นี่มันห้องที่กูออกมาตอนแรกนี่หว่า ไอห้องที่เปิดคลิปมา เออ นี่แหละ อ้าว โอ้ยโอ้ย ไอเหี้ย โอ้ย ไอเด็กเป็ด นี่ โอ้โห ไม่ใช่เด็กแล้วแหละ กูขนลุกกับเสียงร้องมึง เดี๋ยวเจอคราวหน้ากูยิงกระเดือกแม่งเลยจะแม่งร้อง โอ้โห กูบอกแล้วกูจำได้ กูร้องตามมึงได้อ่ะ ไปทางไหนต่อ กูจะออกใช่ไหมกูจะออกกูก็ต้องลงไปข้างล่างป่าวะ ย้อนขึ้นมามันก็ชั้น4ดิ เออต้องลงไปข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ ติ๊กตอก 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 มาแล้ว เฮ้ย โอ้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  มาพร้อมกันเลยนะ ขนลุกอ่ะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวเสียงร้องมึงนี่แหละ โอ้โห ถือปืนเดียวไม่ได้ แม่งมืด จะถือ2อันแม่งก็รีโหลดไม่ได้อีก ไม่เป็นไรดีกว่าเดินมืด โอ้ย เสียวเสียวขนลุก เฮ้ย อย่ามานะมึงอย่านะ มึงอย่าโอ้ยขนลุกสู้เลย โอ้โห โอ้โหนี่มันมืดอย่างเงี้ยโอ้ยนี่มันห้องที่เราเจอปืน แล้วทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ย ศพหายไปไหนไอ้เชี่ยศพเดินได้ มันจะกลายเป็นเกมซอมบี้วะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยน่ากลัวโอ้ยขนลุกขนตูดลุก ว้าย ว้าย มันต้องมีอะไรแน่เลย เชื่อผมไหม เชื่อดิ มันต้องมีเนี่ย มันต้องเจอ งอกมาเลยอยากเจอ รูปรสกลิ่นเสียงมาได้หมด อยากเจอจริงๆงอกมาดิ งอกมา กูท้าขนาดนี้มึงยังไม่ออกมาอีกเหรอ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม โอ้โอ้โหโอ้โห เย้ตกใจหมดเลย ไม่น่าท้าเลย เอาละฉีดยาก่อน อ้ายเจ็บ โอเคไปต่อ ทางไหนดีวะ ไปข้างหน้าแล้วกัน ไปทางไหนต่อเอ้ยไอ้เหี้ยล็อกแล้วเมื่อกี้ยังไม่ล็อกเลย ตอนที่มาเจอรูปคนตายมันยังไม่ล็อกเลย ตอนนี้แม่งล็อกหมดแล้ว ใครมันว่างมาเดินล็อกประตูทุกห้องวะโอ้ยโอ้เชี่ย ตกใจหมดเลยมึงสะดุดบันได โอ้ย ขนลุก แอร์ก็เย็น เกมก็น่ากลัว โอ้ยเหี้ยไม่มีน้ำอ่ะ ไอ้นี่ปะเนี่ยผีน้ำอ่ะเรื่องอะไรวะลืม ผี โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจสันวิ่งโคตรเร็ว โอ้โห เรื่องไอ้นี่ ผีน้ำใสใจชื่นบาน เฮ้ยไม่ใช่ ผีน้ำนองสยองตูดเรื่องนี้แหละ โอ้โหทางเดิน ไปก่อน ยังไม่อยากตาย โอ้ย โอเค เฮ้ย แม่น้ำมันท่วมงี้อ่ะ อ๋อแล้วให้กูทำไงอ่ะโอ้ยลูกบอลโอ้ย โอ้ยขนลุกขนลุกแล้วลุกอีก โอ้ย ขนลุก โอ้ยทางเดิน ทำใจก่อน เอ้ยเดินก็เดินวะ ไม่เดินก็ไม่จบ อุ้ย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 ล็อกล็อก เชี่ยขนลุกอ่ะ โอ้ยขนลุกแล้วลุกอีกนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงมาทางไหนกันเยอะแยะโอ้โหโอ้โห โอ้ยมึงพร้อมใจกันเหลือเกินเหี้ยอย่าร้อง อ้าวเมื่อกี้ไอคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ นี่มันห้องไหนวะเนี่ย อ้าว เอ้ย ทำไมมืดจังอ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มืด กูเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะ ขนลุก โอ้ย โอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร ใครทำเชี่ยอะไรใครเดินตามหลังกูมา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจุด save โอ้โหกูรอมานาน ไม่ไหวแล้วต้อง save แล้ว โอ้ยขอ save ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมกูไม่ save save ก่อน เออมันต้อง save โอเคเมื่อกี้ปลดล็อกประตูแล้วเข้า อือหือทางเดินอือหือขนลุก เอ้ยเย็ดแม่ โอ้โหอือหือ ทางมึงโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยตัวอะไรโอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยจูออนโอ้โหกูไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ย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 กูเป็นไรวะโอ้ยโอ้ยโอ้โหเมาส์หนึ่งถูสุดซ้ายฆ่าตัวตายเลย ไอ้เหี้ย ดีนะกู save ไว้อะ โอเคครับ part นี้ก็ขอพักไปแค่นี้นะครับเจอกันครับเอ้ย EP หน้าครับสวัสดีครับ แล้วทำไมกูไม่ไป ไปได้แล้ว เจอกัน EP หน้า